ต่อไปท่านบัญชา เดชเจริญศิริกุลเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมบัญชาเดชเจริญศิริกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมครับท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตหารือท่านประธานสองเรื่องครับเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเลยครับทุก ทุกสายอาชีพที่ทำพืชเกษตรเลยครับโดยเฉพาะข้าวข้าวโพดมันยางพาราลำไยก็ยิ่งซ้ำหนักเลยครับ วันนี้ผมขออนุญาตลงหนักไปถึงเรื่องข้าวนะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ย ตั้งแต่นาปังที่แล้วแล้วครับท่านประธานครับ ประท้วงร้องเรียน วันนี้นาปังรอบสองกำลังเริ่มออกอีกแล้วครับกรกฎาสิงหาเนี่ยกำลังเริ่มออกนาปังรอบสองอีกประมาณสามล้านตันรอบแรกในเจ็ดล้านตันนะครับซึ่ง ในพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็พยายามเสนอโครงการดีๆให้ พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าข้าวข้าวโพดมันนะรองรับราคาสินค้าขั้นต่ำแต่บังเอิญว่าเรื่องราคาข้าวไปติดกับนบขครับซึ่งไปไปเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยแล้วก็รองนายกที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจ เขาก็เลยตอนหลังจ่ายไร่ละพันตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับก็ฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเร่งเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาที่จะเกิด จากนี้ต่อไปถึง เดือนธันวาเนี่ยข้าวข้าวโพดมันประดังกันมาเต็มที่ทุกเรื่องเลยครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับ เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งผมลงพื้นที่ไปต่างในทุกสี่สี่ภาคทั่วประเทศแล้วครับ แล้ววันนี้ก็เดือนหน้าก็เป็นเดือนเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับสิบสิงสิบสิงหาคมครับอยากเรียนผ่านท่านประธานถึงท่านรองนายกภูมิธรรมและท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับว่า ในพื้นที่ภาคใต้ผมลงพื้นที่ไปล่าสุดนะครับที่สงขลานะครับในเขตของท่านสสชนพัฒน์นาคสั้วครับ ก็ได้รวบรวมกำนันผู้ใหญ่บ้านทางภาคใต้เนี่ยมารับฟังปัญหาเหมือนกันเขาก็มีปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ในภาคใต้เช่นในในสามชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเหมือนไข่แดงแต่ในส่วนคันชนของสงขลาแล้วก็ทางสตูลเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นไข่ขาวซึ่งเวลามีเหตุหรืออะไรในเขตนั้นก็ ก็จะหลบมาอยู่ในในเขตของไข่ขาวซึ่งในสงขลาแล้วก็สตูลเนี่ยเขาก็อยากให้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของสอบตเหมือนกันจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนกันแล้วก็ใกล้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วครับวันที่สิบสิงหาหกแปดที่จะถึงนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามปีครับกำนันผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติหน้าที่รับใช้ทุกกระทรวงครับแต่ค่าตอบแทนอันน้อยนิดเองครับแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร หกพัน บาทผู้ใหญ่ หนึ่งหมื่น กำนัน หนึ่งหมื่นสองพัน เองครับทำทำหน้าที่ทุกกระทรวงสวัสดิการก็มีแค่ค่าพยาบาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับแหนบทองคำก็อยากได้ปืนพร้อมใบปสิบสองพกพาในในพื้นที่อำเภอตัวเองได้ครับก็อยากฝากเรียนผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีครับ ให้เรียนผ่านท่านผู้ว่าไปนิดหนึ่งครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศเนี่ยให้เขา ได้ซื้อปืนให้ได้มีใบพกพาในพื้นที่เพื่อจะได้ไปสู้กับโจรผู้ร้ายหรือผู้ที่ก่อเหตุในพื้นที่ได้ไม่ใช่ให้ใช้ไม้งามอย่างเดียวครับมันมันสู้อะไรไม่ได้ในในโลกของปัจจุบันจริงๆครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ
ครับ